สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผม สุผู้สุคนครับ เอาคลิปนี้นะครับ ผมก็สิมาตอบคำถามนะครับ ตอบคำถาม FC นะครับ รถไถน้อยดัดแปลงนั่งขับ จ้าวแรดดงนี่แหละครับ เพิ่นถามว่านะครับ ราคาดัดแปลงเท่าไหร่คันนี้ 70,000 บาทนะครับเด้อ ราคาดัดแปลงนะครับ 70,000 บาท แต่ว่าเฮาต้องเอารถไถเดินตามเฮาไปนะครับ แล้วช่างก็สิดัดแปลงให้นะครับ มันคือแพงครับ แต่ว่ามันก็บ่แพงดอก อันได้เป็นรถไถแล้วนะครับ บาดนี้นะครับ แรงเท่าใดค่อยสิเหมาะสม ตั้งแต่ผมเคยลงไปแล้วครับ นะ ตั้งแต่ 11 แรงฮอด 14 แรงครับ เหมาะสม หรือ 11 แรงฮอด 12 แรงก็ได้นะครับ เหมาะสมนะครับ อันต่ำกว่านี้ก็เปลืองน้ำมัน เพราะว่าตัวรถมันก็หนักขึ้นครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นบักหลายเลยครับ เครื่องรถกับเครื่องเก่านะครับ แต่ว่าน้ำหนักรถเนี่ย โอ้ ผมคิดว่าเกือบตันแล้วครับ นะ น้ำหนักมันสิลากนะ ใส่แรงฉุด ตัวถังกับส่วนนี่เบิดเลยล่ะครับ เทิงผานหลังพุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ นะ 11 แรงฮอด 14 แรงก็พอครับ บาดนี้ FC ก็ถามมาว่า สลัก สลักเลยครับเด้อ นี่ สลักท้ายตัวนี้นะครับ รัด นี่ครับ อันผานพวนนะ รัดผานพวน คานผานพวนนี่ สลักใส่จักหุนว่าซั่น เอาเบิ่งครับ สลักใส่ 6 หุนนะครับเด้อ นะครับ สลักใส่ 6 หุน สองตัวครับ สองตัวครับ นี่นะครับ สองตัวนะครับ สำหรับหยังว่าที่สลักตัวนี้ก็ถอดเข้าถอดออก สำหรับเลื่อน ยามซ้อนคันครับ นะ เลื่อนออกมานะครับ ยามซ้อนคันนะครับ เบรกก็ธรรมดาครับ เบรกจากสายพานเก่านี่แหละครับ นี่ เบรกก็จากสายพานเก่านี่แหละครับ มาแปลงใส่นี่นะครับ เอา คลิปนี้ก็คือสิเข้าใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามรถไถน้อยดัดแปลงครับ ดัดแปลงมาจากรถไถนั่งขับนั่นแหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ